Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่น Akira No Slayer กัน ก็ผมก็เป็นคนรู้จักใน map Akira No slayer นะ ถ้าคุณได้ดูคลิปรีวิวปานอะไรต่างๆ วันนี้ผมจะมารีวิวปราณตะวันใน map Akira No slayer กันนะครับ ซึ่งใครที่อยากจะเข้ามาเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ ก็มาดูกันเลย ท่าแรกจะเป็นท่า Burning Bone นะครับ เป็นท่าแดชอย่างนี้ ส่วนท่าที่สองเดี๋ยวเอาใหม่ ส่วนท่าที่สองจะเป็น Benefic Radiant นะครับ เอาไว้เจาะเกราะ ท่าแรกจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันก็สวยมาก แต่มันแหลก ท่าที่สอง Beneficent นะครับ นี่จะเป็นมังกรอย่างนี้ เอาไว้โจมตีคู่ต่อสู้ ส่วนท่านี้ Dragon Sun Hero Head Dance มันจะปล่อยขึ้นมังกรออกไป พอไปถึงตัวศัตรูมันจะเป็นการฟันรัวๆคล้ายๆ Perpetual Flash นะครับ เดี๋ยวไปลองให้ดู โอเค ผมก็ถึงตัวที่ผมจะทดลองแล้วครับ Demon Slayer ตัวนี้ครับ โอเค นี่ครับ พอใช้ Dragon Sun มันจะเป็นวาร์ปอย่างนี้ โอ้ ping ขึ้น ส่วน Perpetual Flash ก็คล้ายๆนั้นแต่ว่ามัน damage น้อยกว่า มันสั้นกว่าด้วย มันเอาไว้ต่อ combo กันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็มารีวิวปราณตะวันเฉยๆ นั่นแหละ บ๊ายบาย